ไปแล้ว
บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้เสื้อหน้า
เป็นไงพี่
ทำใหญ่แต่
อร่อยมากใช่ไหม
ตาถลนอ่ะ
น้ำจิ้มไม่พอครับ
เยี่ย
น้ำจิ้มไม่พอ
เอาอีกดิพี่นี่นี่อันนี้ด้วยนี่
อืม ขอน้ำจิ้มเลย
ข้าวแรง
อยากดังมันต้องทำแบบนี้ ต่อไปเป็นการกินปลาหมึกทั้งตัว
อืม
การกินการกินอาหารของแพะปั๊บเป้ต้องเป็นแบบนี้
กินอาหารแพะปั๊บเป้ผักต้องกินดี
รูดให้หมดรูดให้หมด
ว้าว อย่าให้เหลือก้านนะเอาให้หมด
หืม การเขากินได้ แม่มึงเสียวเสียวจริงๆอ่ะ